รถมีประกันอยู่แล้วใช่ไหมเนี่ยพี่
มีครับผมรอรอประกันอยู่ครับ
อ๋อ ขับรถมาจากไหนครับพี่
นครศรีธรรมราช
นครศรีธรรมราช
ครับ
ใหญ่มาแล้ว เกือบแล้วเหลือดีนิดเดียวถึงถึงที่นอน
เนาะ งานอะไรยังไง
ประมาณอีกสิบนาทีจะถึงหกทุ่มเสียง ดังสนั่นหวั่นไหวเหมือนกับฟ้าลงเลยค่ะ เอ่อนอนอยู่ เกือบนิดเดียวจะถึงห้องนอน
ตอนนั้นจะนอนแล้วใช่ไหม
หลับแล้วค่ะหลับแล้ว
อ๋อหลับแล้ว
ค่ะเพราะว่าขายของเหนื่อยมากก็เลยหลับ แล้วก็ตื่นขึ้นมาเปิดประตูหน้าต่างออกมาเนี่ย เอ่อหน้ารถ สิบล้ออยู่หน้าเราเลยว้าอะไรเนี่ยเออไฟก็ดับคนก็แตกตื่นกันค่ะ
มีอะไรของเราเสียหายบ้างฮะ
ของเราเสียหายร้านพังหมดเลยค่ะ พังตามตามที่รูปที่ลงแล้วก็รถเอ่อรถยนต์
รถยนต์ในรถของเราใช่ไหม
ของเราค่ะ รถยนต์เก๋งคันหนึ่งฟอร์จูเนอร์เสียนิดหน่อยข้างหลัง พังแล้วก็ ดีแล้วค่ะชีวิตคนยังยังครบไม่มีใครได้รับบาดเจ็บทางคนขับรถก็
เรา
เขารับผิดชอบทุกอย่างเพราะว่าเขาประกันประกันชั้นหนึ่ง ชั้นหนึ่งเขารับผิดชอบเราทุกอย่างเขาบอกว่า ให้สบายใจไม่ไม่มีปัญหาเขาจะซ่อมให้หมดหลังคาอะไรทุกอย่างรับผิดชอบหมดค่ะ